สูญเสียผู้ว่าราชการเมืองแพร่ไปแล้ว ท่านคงเห็นตามสื่อว่าเกิดอย่างขึ้นนะครับ อันนี้เป็นการเข้าใจกันผิดนะครับระหว่างนักการเมืองกับ ท่านเจ้าเมือง นะต่อไปต้องอู้กันที่ทีน้อย ปรับความถี่เข้าหากันแล้วพี่น้องเดือดร้อนปุ๊บมันต้องเข้าหาปกำนันปหลงบ้านนายก นะครับเดินทาง นะครับมันถึงจะแก้ปัญหาได้ อ่าลุงใหญ่ แล้วก็มีปีอย่างก็ปีตัวสูงเมื่อกี้ เออนะครับแล้วก็มีน้องแห่งคนหนึ่ง คนบอกว่า เลี้ยงหิน มีเลี้ยงหินตรงไหนนี่ โอเคครับถ้าติดคัดอะไรอย่าง เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์เลขาผมพื้นะครับติดต่อต่อก็ได้สจต่ออยู่เขตนี้ก็ตัว ในสจ อ๋อ นะครับ เดี๋ยวทำงานด้วยกันเด้อ นะครับจะแก้แก้ปัญหาที่ชาวบ้านดีครับพี่น้อง ต่อพี่เบอร์ผมอยู่ละถ้าเดือดร้อนเนี่ยก็สจนี่ก็แลกเบอร์กันก็ได้เด้อ
จังหวัดแพร่ที่ท่านมาปุ๊บเนี่ยท่านจะแก้ปัญหาอย่างไรกับห้วยแม่ยื่น
อันนี้อันนี้ห้วยแม่แย้กับ
เออห้วยแม่แย้
อ่า
อ่างเก็บน้ำแม่แย้
อ่างเก็บน้ำแม่แย้จะมีสองตอนนี้ตอนล่างตอนบน ตอนล่างบรรจุน้ำได้ประมาณเจ็ดแสน นะครับเจ็ดแสนเจ็ดแสนลูกบาศก์เมตรถือปริมาณน้อยมากยังไม่ถึงล้านนะครับ อ่าตอนบนนี่เก็บได้ประมาณห้าล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งตอนบนถ้าหากเราทำได้เนี่ย จะสามารถเลี้ยงพี่น้องชาวอำเภอ เด่นใจเด่นชัยและก็อำเภอใกล้เคียงได้เลย อันนี้เมื่อกี้ผมสั่งการไปทางอธิบดีเราที่กรมชลประทานนะครับว่าให้รีบศึกษา หากมีความจำเป็นต้อง ขยับงบประมาณอยู่ในแผนปีหน้านี้ให้ได้ก็ทำ แล้วที่สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยในตรงนี้เนี่ยต้องขุดลอกสามสิบเก้าปีไม่เคยได้รับการขุดลอกเลย นะครับระบบการกระจายน้ำนะครับไอ้ที่พี่น้อง นะครับเสนอมาว่าไม่ต้องมีการเรียงหินนะครับถ้ามันเป็นพื้นที่ของชลประทานเดี๋ยวเราจะทำให้ นะครับหลายๆอย่างเราก็จะแก้ไป มาวันนี้เนี่ยมาเนี่ยมาต้องการดูว่าหากปริมาณฝนตกอีกหลายวันจะทำยังไง เดี๋ยวก็เดือดร้อนของพี่น้อง
ท่านจะมีการเร่งรัดการสร้างอ่างเก็บน้ำที่ยังไม่ได้มีอยู่ในโครงการต่างๆ
คือสิ่งสำคัญที่สุดณณเวลานี้ ทั่วประเทศไทยเนี่ยถ้าเราศึกษาเนี่ย หากแต่ละตำบลแต่ละอำเภอ รวมตัวเป็นจังหวัดหนึ่งเนี่ยทำแผนที่น้ำเนี่ยเราจะสามารถแก้ปัญหาน้ำในลุ่มน้ำยี่สิบสองลุ่มน้ำได้ ลุ่มน้ำลุ่มน้ำยี่สิบสองลุ่มน้ำในตอนบนก็ปิงวังยมน่านสายหลักที่จะรวมกันเป็นเจ้าพระยา นะครับทางอีสานก็จะมี โขงชีมูลอะไรเนี่ยเราต้องจะต้องรวมกันทั้งหมด อีสานตะวันออกตะวันตกตอนนี้เนี่ย หากแต่ละตำบลแต่ละอำเภอแต่ละจังหวัดทำแผนที่กลางตัวเองก็สามารถแก้ปัญหาได้ทันท่วงทีดังนั้นปัญหาว่าสิ่งสำคัญที่สุดโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าที่ท่านพระองค์ท่านศึกษามาแล้วเนี่ยในอ่างเก็บน้ำต่างๆต้องเร่งจะต้องเร่งอันไหนที่ยังไม่ได้สร้างต้องเร่งสร้าง เพราะว่าถือว่าเป็นสิ่งที่พระองค์ท่านศึกษามาแล้วนะครับว่าสร้างแล้วเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนในแต่ละพื้นที่
ท่านครับ อุทกภัยที่แพร่นี่เป็นต้นทางของแม่น้ำยมใช่ไหมฮะเวลาน้ำท่วมแล้วจะกระทบปัญหาจังหวัดอื่นด้วย
คือต้องอย่างนี้ว่า
มีแนวคิดที่ว่าจะ
ต้นน้ำยมเนี่ยอยู่ที่จังหวัดพะเยานะครับบ้านผมเนี่ย แล้วไหลมาวังชิ้นใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด นะฮะ ไหลผ่านเมืองแพร่ไปวังชิ้นนะครับ ถามว่าจากแก้เนี่ยต้องศึกษาตั้งแต่โน่นตอนนี้กำลังสร้างอ่างเก็บน้ำน้ำปีที่อำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยาเขตสสยุ้ยเนี่ยนะครับถ้าอ้างถ้าสร้างตรงนั้นเสร็จระบบจากสร้างอ่างแล้ว นะครับก็จะต้องดูว่าจากน้ำปีมาเนี่ยมันไหลไปตรงไหนนะครับส่วนไหนของอำเภอเมือง ผ่านวังชิ้นและผ่านไปไหน นะครับ แพร่เนี่ยมันเป็นจังหวัดที่ประตูน้ำนี่น้อยที่สุด ผมมาตรวจราชการแพร่นี่หลายหลายหลายครั้งเนี่ยสิ่งที่ผมกำชับเสมอว่ามันต้องมีประตูน้ำ อันนี้เดี๋ยวกำลังจะศึกษาและสั่งแก้ทั้งหมดในจังหวัดแพร่
มีแนวคิดสร้างอ่างขนาดใหญ่ขึ้นไหมฮะ
ท่านคะขออนุญาตสอบถามค่ะ
อ่าง
ท่านคะในกรณี อ่าง
อ่างขนาดใหญ่นี่ก็เดี๋ยวเราศึกษาทั้งหมดที่ว่าโครงการพระราชดำริ
ใน ค่ะ
มันมีทั้งขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่
แต่ขนาดใหญ่ยังฮะ
โครงการโครงการพระราชดำริตอนนี้ค่ะทุกหลายหลายหลายที่หลายจุดโดยเฉพาะต้นน้ำก็คืออำเภอสองเนี่ยค่ะเริ่มมีการตื้นเขินแล้วทีนี้ก็คือการขุดลอกคลองอย่างเงี้ยค่ะขุดลอกอ่างเนี่ยค่ะมันจะเกิดปัญหาบางทีก็มีปัญหาในเรื่องของป่าไม้ร่วมด้วยเราจะมีวิธีการแก้ไขยังไงบ้าง
คือในยุคนี้นี่ท่านนายกรัฐมนตรีกำชับว่าให้ทำงานแบบบูรณาการ ทุกกระทรวงนะครับมันติดกันที่กระทรวงทรัพย์ก็ต้องคุยกับกระทรวงทรัพย์
ครับท่านมีแนวคิดที่ว่าจะสร้างอ่างขนาดใหญ่เพิ่มอีกไหมฮะ
มีเหรอพื้นที่แค่
มีนะฮะ
ที่ไหนฮะ
ก็ไม่ว่าจะมีการสร้างอ่างขนาดใหญ่ขึ้นอีกไหมฮะที่มีแนวคิด
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวต้องศึกษามันมีจุดไหนบ้างอ่างเก็บน้ำแม่แย้ตอนบน ซึ่งอ่างเก็บน้ำแม่แย้ตอนบนสามารถประจุน้ำได้ห้าล้านลูกบาศก์ นะครับ ว่าว่า ต้นน้ำอยู่ทางโน้น
ใช่ครับ
แล้วก็ข้างข้างตอนบน
เป็นที่เราเลยนะ ไม่ไม่
มีเหล้าแล้วแต่
อ๋อแบบ
เออเออไปเร็วๆ
แบบตัวใหม่อ่ะตัวบนอ่ะแบบตัวบน
แล้วนี่มันโตปกติมันตื้นเขินมาเนี่ย
เอ่อก็ทุกอ่างมันก็จะมีตะกอนครับอันนี้สามสิบเก้าปีแล้วก็
เราไม่ได้เป็นเลย เดี๋ยวปีนี้ตั้งงบเลยนะ โอ้ นี่น้ำไว้เลี้ยง
อุดมสมบูรณ์เลย
อุดมสมบูรณ์เลยเนี่ย แล้วโครงการมันอยู่
ดีอยู่อย่างดีอยู่อย่างนึงคือเป็น
เอาเอาโทรศัพท์มาดิ โทรศัพท์ผมมา
ครับอยู่นี่ครับ
หกสามหกสี่
ครับครับครับ
ครับ